ก็จากฝูงของ ยามาฮ่าลีกวันนะครับนครราชสีมาเปิดบ้านพบกับจ่าฝูง โตโยต้าลีกครับอย่าง SCG เมืองทองเริ่มมาเนี่ยมีโอกาสยิงแต่ลูกนี้ล้ำหน้าไปแล้วครับ
ที่ตื่นเต้นจริงๆคือคนเยอะจริงๆนะครับในแมตช์นี้
พร้อมพงษ์
ครับ
โอ้โห
26,621 คนนะครับเกือบ 30,000 คนเลยทีเดียวแต่ว่า 15 ทีนี่แฟนบอลที่โคราชเงียบกริบเพราะว่ามีประตูนี้ครับ จังหวะสุดท้ายเนี่ยเป็นปริญญาอุตภเปาที่โดนบอล
คือพอมาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งจะสังเกตเห็นว่าเป็นการทำเข้าประตูตัวเองครับคุณเบียกุลและ มันต้องบอกว่าโชคร้ายด้วยฮะบอลเนี่ยเด้งไปตั้ง ทีสองทีนะครับสุดท้ายมาโดนปริญญาเข้าประตูตัวเองคุณเบียกุล
มันก็เป็นปัจจัยหลายอย่างนะครับความตื่นเต้นของการแข่งขันด้วยแล้วก็มาร์คผู้เล่นด้วยแล้วเจอผู้เล่นระดับเมืองทองก็เลยตกใจไปใหญ่เลยครับตรงนี้ครับนั่นแหละครับ
เนี่ยฮะ โอ้โหแล้วมันสะดุ้งไม่ทันแล้วนะครับ
ผู้รักษาประตูเองก็นั่นแหละครับหุบขาไม่ทันด้วยคงไม่ทันแล้วล่ะครับใกล้เหลือเกิน
1-0 นะครับขึ้นนำ15 นาทีแรก ก็พยายามลุยเหมือนกันครับเจ้าถิ่นในฐานะที่เล่นในบ้านมาในลีกปีนี้ยังไม่แพ้ใคร ก็เล่นเจอกับทีมใหญ่ก็ไม่กลัวแต่ว่าไปพลาดหน้าประตูเหมือนกันครับจังหวะฉกบอลได้ของสารัตอยู่เย็นแล้วได้ยิงแต่ว่าเบาไปแล้วแล้วก็เข้ามือสรานนท์อนุอินครับผู้รักษาประตู
จังหวะอย่างนี้ผู้เล่นของ นครไม่น่าเก็บบอลน่าจะเคลียร์ก่อนครับ
ครับฟรีคิกครับของนัวชิวูต้าแม่ต้องให้กวินได้ปัดเหมือนกันครับ มิดฟิลด์ชาวแซมเบีย ครึ่งหลังเริ่มมาไม่ถึงนาทีได้ยิงอีกทีครับทางด้านของชิวูต้าคนเดิม ครึ่งหลังเนี่ยเหมือนชิวูต้าจะมาเล่นในสไตล์ของตัวเองได้แล้วแต่ก็ไปเจ็บนะครับก็ต้องโดนเปลี่ยนออกไป เมืองทองขึ้นมาบ้างครับจังหวะบัวทอยให้เคียตันหลอกแล้วมาริโอโอ้โห ลูกนี้แป๊กครับน่าเป็นการประสานงานของ3ผู้เล่นในแนวรุกนะครับ
ทาริสยังปรบมือให้นะฮะจังหวะนี้แต่ว่าพลาดไปแล้ว
ครึ่งหลังนี่มีโอกาสเหมือนกันสำหรับบอสโควิชแต่ก็เข้ามือวันนี้เล่นลำบากนิดนึงครับบอสโควิช นัก
พอเห็นได้ว่าเจอผู้เล่นชั้นถึงอะไรนี่แม่
พลาดกันเสียบอลหน้าประตูในกรอบตัวเองครับเป็นเฉลิมพงษ์เกิดแก้วที่ไปจ่ายบอลไปติดแล้วโอ้โหมาริโอฉกไปยิงเลยครับ แม่เรื่องของสมาธิและก็ประสบการณ์เนี่ยมีส่วนดูครับเคลียร์ออกมาเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วครับไปแปะกันหน้ากรอบแล้วจ่ายไปติดมาริโอดื้อๆอย่างนี้แล้วโอ้โหซ้ายของมาริโอ
เนี่ยแหละครับ
อันนี้ต้องบอกว่าอยู่ที่ประสบการณ์ป่ะครับคุณปิยกุล
วันนี้2ลูกแล้วผู้เล่นกองหลังพลาดครับสังเกตได้เลยคือต้องเคลียร์ครับยังไงต้องเคลียร์ก่อนในกรอบเขตโทษไม่ได้เลยครับเล่นอย่างนี้อันตรายมาก
อันนี้เป็นความแตกต่างระหว่าง
ใช่ครับ
D1 แล้วก็โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
2-0 ทำให้นครราชสีมาต้องลุยครับในช่วงเวลาที่เหลืออยู่จังหวะยิงไกลเมื่อสักครู่ครับปริญญาอุตภเปาหลุดกรอบออกไปฟรีคิกเปิดมาแล้วได้โขกลูกนี้โอ้แล้วได้ด้วยครับครับจังหวะของซาโตชินากาโนะครับมีเวลาพอสมควรประมาณอีก7นาทีครับ
คือกว่าจะได้ประตูแต่ละประตูของโคราชนี่โอ้โหเหนื่อยสุดๆครับ
เข้าไปเลยครับจังหวะหม่งคือกวินบล็อกแล้วแต่หม่งแรงมากนะครับ หลุดเข้าประตูไป ก็จังหวะการประกบตัวที่ผิดพลาดด้วยครับของทางเมืองทองแต่ว่า ทำได้แค่นั้นครับจบเกมเมืองทองบุกมาชนะ นครราชสีมา2-1ครับ